If I say goodbye, that make me a liar, make me a liar. My heart's heating up,
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ MOTO FUN นะครับ
love is on
วันนี้เป็นช่วง How to นะครับ
If I say goodbye, that make me
เราจะมา สอนวิธีเปลี่ยนกรองอากาศของ YZF R1 นะครับ ปี 15 ถึงปี 19 นะครับเดี๋ยวซันเดย์จะเป็นคนทำให้ดูนะครับกรองอากาศที่ว่าก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ จะใส่กล่องอันนี้มาครับ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ1,000 กว่าบาท ซื้อได้ที่ศูนย์ยามาฮ่านะครับ
Okay.
เริ่มเลยครับ ขั้นตอนแรกต้องแกะเบาะออกก่อนนะครับ นี่นะครับ มีน็อตอยู่สองตัวน็อตหกเหลี่ยมฮะตัวนี้ สองตัวนี้สีดำนี้ นี่ครับแกะไป ดึงเบาะออกมาครับ ชิ้นต่อไปก็คือกระเป๋าข้างคือด้านนี้นี่ฮะ สองฝั่งครับ มีน็อตตัวนี้หนึ่งตัว ครับทีนี้ไอชิ้นข้างเนี้ยวิธีเอาออกเนี่ยไม่ได้ดึงออกมาเลยนะครับเพื่อนๆต้องผลักไปข้างหน้านะครับ ถึงจะเอาออกได้นะครับ ดึงออกเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวซันเดย์ทำให้ดูครับหนึ่งที นะฮะผลักไปข้างหน้าหนึ่งที มันจะมีเขี้ยวแบบนี้นะครับ เนี่ยต้องผลักออกมาข้างหน้าถึงจะออกนะครับ โอเคครับ ผลักไปข้างหน้านะครับเลื่อนออกไปมันจะหลุดออกมาครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องมาแกะชิ้นนี้ออก อันนี้จะเป็นน็อตสี่แฉกนะครับ สองฝั่งนะครับน็อต ชิ้นนี้นี่จะมีน็อต3ตัวนะจะมีสี่แฉกอย่างนี้เนี่ยที่ซันเดย์ใส่ไขอยู่เนี่ยสองฝั่งแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ วิธีการเอาออกก็คือง้างสองฝั่งออกแล้วก็ยกขึ้น มันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะ ค่อยๆงัดขึ้น เห็นไหมฮะมันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะหงายดูหน่อย นี่ครับมันจะเป็นตีนตุ๊กแก ตรงนี้จะติดอยู่กับตรงนี้ นะครับดึงออกได้เลยไม่ต้องตกใจมัน โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะต้องเอาถังยกถังขึ้นนะครับนี่กองจะอยู่ในนี้กองอากาศจะอยู่ในนี้นะครับ ก็คือมีน็อตอยู่3จุด งี้ซ้ายขวานะครับตัวนี้นะครับซ้ายขวาแล้วก็แกนกลางตัวนี้นะครับมา ขันออกมาเลยนะครับเพื่อนๆ น็อตตัวนี้จริงๆไม่ต้องขันออกก็นะแค่คลายออกให้มันหลวมก็พอครับ ทีนี้ถ้าทำคนเดียวเนี่ยอาจจะต้องมี ตัวช่วย ก็คือใช้ สายรัดนี้ นะฮะคล้องกับข้างหลังเนี่ยสายรัดอย่างเงี้ยครับทั่วไปเนี่ยคล้องให้ถังมันอ้าไว้เพื่อเราที่จะได้ทำงานได้สะดวกแต่ถ้ามีเพื่อนก็ให้เพื่อนง้างไว้ให้แบบนี้ หาจุดเกี่ยวดีๆนะครับเพราะว่าแฟริ่ง R1 แพงมาก ถังก็แพงนะถังใบหนึ่ง70,000หาจุดยึดดีๆนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ให้ถังมันอ้าไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆ จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นเวลาเราทำงานคนเดียวนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็จะมาเปิดฝากรองออก ฝากรองเนี่ยจะมีน็อต4แฉกอยู่รอบเลยครับประมาณ10ตัวหรือ11เนี่ยผมจำไม่ได้ลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนะครับอย่าให้น็อตหายไปไหนนะครับ10ตัว ขายออกได้เลยครับ หลังจากที่ขันน็อตรอบกองนี้นะฮะเราก็เปิดฝาครอบกองออกมาได้เลย นี่ครับ นี่ฮะกรองอากาศเรามันจะอยู่ท่านี้นะครับ นี่ครับ วิธีการเอากรองอากาศออกครับหนึ่งมือนะครับง้างไว้อย่างนี้นะเพราะว่าเรายกออกไปไม่ได้นะครับเพื่อนมันจะมีชุดสายไฟอะไรเงี้ยเพื่อความแบบ เราไม่ต้องไปถอดมันออกนะครับเพราะเราเปลี่ยนแต่กรองนะครับสำหรับคลิปนี้เอามือนึงนะครับง้างเอาไว้แบบนี้นะครับและอีกมือนึงก็ดึงกรองนี้ออกมาได้เลยครับ ออกง่ายๆอย่างนี้นี่เองนะครับหงายมาดูหน่อยครับกรองเป็นมะเร็งแล้วเรียบร้อยครับ20,000 โลนะครับนี่สภาพกรอง เทคนิคนะฮะเทคนิคจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะเป่าทำความสะอาดรูพวกนี้ครับเราจะต้องหาอะไรมาอุด ลิ้นเร่งของเราตรงนี้ไว้นะครับเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับลิ้นเร่งพวกนี้เพื่อกันฝุ่นเพราะว่าถ้าเราเป่าแล้วฝุ่นมันกระจายแล้วฝุ่นมันลงไปในลิ้นเร่งพวกนี้ มันจะเป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์นะครับ แต่คลิปนี้เราไม่ได้เป่านะครับจำเมื่อกี้ได้ไหมครับว่ากรองมันอยู่ท่าไหน คว่ำด้านผ้าลงไปนะครับหงายด้านผ้าให้ดูหน่อยคว่ำด้านผ้านะครับนี่คือด้านผ้าสีแดงๆนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นตะแกรงคว่ำด้านผ้าลงไปนะครับ คว่ำลงไปเลยครับ มันก็จะเข้าล็อกมัน ทีนี้ก็ประกอบกลับไปได้เลยครับเหมือนเดิมตอนที่เรารื้อมาประกบฝากรองนี้ลงไปครับ ฝาครอบกรองลงไปปึ๊บมันจะลงล็อกมันพอดีนะครับขยับให้ดี แล้วก็เอาน็อต10ตัวมาไขกลับไป วิธีการขันฝาครอบกรองนะฮะ เราต้องขันมุมก่อน4มุมนะครับ เพื่อให้ฝาครอบกรองเนี่ยมันลงไปสนิทพร้อมๆกัน หรือขันตัวกลางก่อน แล้วค่อยมาไล่มุมนะครับถ้าเป็นเทคนิคทางการช่างเนี่ย ขันโลหะนะครับเขาจะขันจากกลางออกริม เพื่อให้ไม่เกิดการโก่งตรงกลางนะครับ อันนี้มันเป็นบล็อกของมันอยู่แล้ว ลงสนิทอยู่แล้วครับไม่เป็นไร เวลาที่เราขันลงเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะมีปืนสว่าน อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับควรจะใช้มือมากกว่า <laughs> เพราะว่าถ้าปืนมันแรงมากไปนี่น็อตมันพาให้หัวน็อตเสียหรือว่าแบบเกลียวเสียเนี่ยมันจะเรื่องใหญ่ว่าของมันค่อนข้างแพงมันจะไม่คุ้มนะฮะ ขันด้วยมือเนี่ยเอา ความตึงแค่พอดีพอดีครับไม่ต้องให้มันตึงมากนะครับ โอเคก็เอาถังลงมาประกบได้ แพงอยู่แล้วนะรถรุ่นนี้ ค่อยๆเอาลงครับ ครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับย้อนไปก็คือใส่ น็อตตรงหูยึดถังทั้งสองข้างนะครับนี่นะครับอันนี้น็อตเราจะต้องสอดเข้าไปที่รูนี้นะครับเพื่อน แล้วหูถังนี่ก็คือตรงนี้เราจะต้องใส่ให้มันลงไปแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับมันถึงจะเข้า นี่นะครับ เราก็สอดน็อตกลับไปที่เดิม เอามือหมุนให้เข้าทั้งสองฝั่งเท่าๆกันก่อนนะครับแล้วค่อยขันแน่น อย่าขันแน่นไปแบบข้างหนึ่งเลยนะครับต้องให้น็อตเข้าก่อน
Okay.
เดี๋ยวมันไม่เท่ากันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา อันนี้ก็เอาหกเหลี่ยมขันเข้าไปเลย ครับ ถังเสร็จแล้วก็มาครอบถังด้านหน้าครับ ครับนี่ครับวิธีใส่ มันจะเป็นล็อกของมันพอดีนะครับแล้วก็ จะมีตีนตุ๊กแกอยู่ตรงกลางเราอย่าลืมกดตรงตีนตุ๊กแกให้มันแน่นด้วยนะครับ นี่ครับมันจะดังกรึบกดแน่นๆเลยนะครับครับดูจัดช่องไฟตรงนี้นะครับให้มันเท่ากันเพื่อความสวยงามนะครับเนี่ยครับช่องไฟตามมือที่น้าชี้ไว้เนี่ยครับ เสร็จนะครับคราวนี้ก็มาใส่แผ่นข้างนี้นะครับแผ่นข้างถังนี่ วิธีใส่นะครับก็คือย้อนศรจากที่เราถอดออกเลยตอนเราถอดออกเนี่ยเราผลักไปข้างหน้า ตอนใส่เนี่ยคือเราก็ผลักไปข้างหลังนะครับ ดูแยกด้านซ้ายด้านขวาครับมาทีละข้างก่อนครับนี่ครับเพื่อน มันจะมีช่องนี้นะครับช่องนี้ครับ เอามาใส่กับเขี้ยวนี้นะครับแล้วผลักไปข้างหลังนะครับมันจะมียางอยู่นี่ครับเพื่อนๆจะทำให้แน่นๆหน่อยนะครับ ผลักไปข้างหลังนะครับแต่ตรงนี้ต้องเข้าด้วยนะครับนี่นะครับเพื่อนดูครับนี่ครับมันจะมีเขี้ยวนี่นะครับเขี้ยวตรงนี้กับช่องนี้เอาเขี้ยวเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เอาช่องตรงนี้นะครับเข้าช่องนี้ครับ ถ้าถูกต้องเนี่ยมันก็จะสนิทไปแบบนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้กลับเข้าไปครับ นี่ครับพอมันเข้าล็อกก็จะขันเข้าไปนะครับไม่ยากนะครับ พอแล้วครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ
ครับ เฟส3ซอยที่2ซอยที่
ครับ
เลี้ยวขวาซอยที่2 ขวามือ
นี่ครับ ในส่วนของแฟริ่งก็เสร็จแล้วก็เหลือชิ้นสุดท้ายก็คือเบาะนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพี่
เอาเบาะใส่เข้าไปใส่เบาะนะครับที่เบาะเนี่ยจะมีเขี้ยวอยู่อย่าเกยกันนะครับนี่ครับเขี้ยวตรงนี้กับเขี้ยวใต้เบาะนี่นะครับ นี่นะครับเขี้ยวใต้เบาะอย่างนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับชัดๆเลย ใส่เขี้ยวตรงนี้เข้าไปก่อนครับ ก็จะมีน็อตอีก2ตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะที่มันอยู่กับเบาะนี้ เราก็จัดการไขมันลงไปได้เลยเปลี่ยน มันจะมีบล็อกที่มันยิงแรงๆครับบล็อกไฟฟ้าอย่าได้เผลอไปใช้นะผมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมเคยใช้ทีหนึ่งยิงไปนี่ ไอ้น็อตตัวเมียข้างล่างเนี่ยครับขาด นะฮะไอ้ที่มันยึดกับเบาะเนี่ยพอขาดเนี่ยมันเป็นน็อตที่ติดอยู่กับตัวปิดแบตเตอรี่นะฮะตัวนั้นนี่ 4,700 4,700 4,700 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เสียตังค์เลยครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อนเปลี่ยนกรองอากาศ R1 ด้วยตัวเองนี่ไม่ยากนะครับซันเดย์ยังทำได้เลย โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ